ราคา Gold Spot นะคะ ทรงตัวยืนเหนือระดับ 4,000 เหรียญสหรัฐต่อทรอยออนซ์อีกครั้งหนึ่งค่ะ กลยุทธ์ย่อซื้อยังจะสามารถใช้ได้ไหมนะคะ แล้วก็โอกาสที่ทองคำจะปรับฐานแรงลงไปกองด้านล่างต่ำ 4,000 ยังมีไหม ปัจจัยอะไรที่จะทำให้ทองคำไปต่อร่วมพูดคุยพร้อมๆกันค่ะ กับคุณหมอกฤชรัตน์ หิรัณยศิริจากแม่ทองสุข MTS Gold ค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ
ค่ะ คุณหมอคะ 4,000 เหรียญเนี่ยค่ะ จะเป็นแนวรับที่มีนัยยะสำคัญที่ทองคำจะยืนอยู่ได้ไหมคะ
ใช่ครับ ถ้าบริเวณนี้ยังยืนอยู่ได้ไม่หลุดลงไปในวันนี้เนี่ย เราคาดว่าโอกาสที่จะทรงตัวและไม่หลุดเนี่ย น่าจะมีสูงถึง 80% แล้วก็น่าจะเคลื่อนตัวในทิศทางไซด์เวย์ไปก่อนระหว่าง 3,990 บวกลบแถวนี้นะครับ จนถึง 4,150 เหรียญในช่วงสัปดาห์นี้ ข่าวหลักๆ หรือข่าวร้ายๆ ที่จะมากดดันราคาทองคำ น่าจะหมดไปแล้ว แต่ขณะเดียวกันข่าวดีตอนนี้ก็ยังไม่มีชัดเจน ดังนั้นโดยองค์รวมเนี่ยเชื่อว่าสภาวะตรงนี้เนี่ยจะเป็นสภาวะที่ควรที่จะทยอยเข้าซื้อสำหรับนักลงทุนที่เป็น นักลงทุนระยะยาวหรือนักลงทุนประเภทการออมนะครับ สำหรับนักลงทุนที่เป็น Micro Future หรือใช้ Margin เยอะๆเนี่ยตรงนี้เป็นช่วงที่เขาจะต้องปรับสภาพพอร์ตให้สมบูรณ์นะครับแต่ว่าเราเชื่อว่าโอกาสที่จะตกกว่านี้เนี่ยน่าจะมีน้อยลงไปเรื่อยๆครับ
ค่ะ เรายังคงใช้กลยุทธ์ย่อซื้อได้ใช่ไหมคะ
ใช้ได้เลยครับเพราะว่าภาพรวมเนี่ยเราจะเห็นการแกว่งมันเริ่มน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับจากเดิมแกว่งประมาณ 80-100 เหรียญต่อวันตอนนี้ก็จะแกว่งเหลือประมาณ 30 เหรียญต่อวันบวกลบ ดังนั้นตรงนี้กลยุทธ์ในการย่อซื้อและกลยุทธ์ที่เป็นการซื้อในลักษณะกรอบไซด์เวย์น่าจะใช้ได้ดีในระยะนี้น่าจะ ไม่น้อยกว่าสัก 1-2 อาทิตย์ขึ้นไปนะครับจนกว่า จะมีข่าวใหม่ๆเข้ามาเปลี่ยนแปลงครับ
ค่ะ ตอนนี้บรรดาโบรกต่างชาติเสียงเริ่มแตกบ้างก็มองทองลงบ้างก็มองทองขึ้นค่ะ ขออนุญาตยืนยันมุมมองคุณหมอจากแม่ทองสุกนิดนึงนะคะว่า target ทองในปีนี้ยังคงเป็นตัวเลขเท่าไหร่คะ
จากที่เราวิเคราะห์ตัวเลขที่สำนักอื่นๆในต่างประเทศวิเคราะห์เนี่ย เรายังเชื่อว่าน้ำหนักที่บอกว่าจะให้ลงหรือว่าทรงตัวเนี่ยมันมีน้ำหนักน้อยกว่าคนที่วิเคราะห์ทางด้านการขาขึ้น
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งจะเห็นได้ว่าภาพรวมของขาขึ้นของทองคำตอนนี้ ดูท่าทางจะสตรองกว่านะครับโดยหลักคิดก็คือดอลลาร์น่าจะต้องอ่อนตัวกับสภาวะหนี้สาธารณะที่ยังสูงอยู่ แล้วก็สภาวะที่ ถึงแม้จะไม่แน่นอนในการลดดอกเบี้ยแต่ว่า ก็ไม่มีข่าวร้ายไปกว่านี้นะครับหมายความว่าข่าวขึ้นดอกเบี้ยน่าจะไม่มี ดังนั้นเรายังให้น้ำหนักในทิศทางขาขึ้นอยู่หมายความว่าปลายปีเนี่ยเรายังให้น้ำหนักไปที่ไฮเดิม
ค่ะ
อาจจะไม่ได้มีนิวไฮนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าแค่ไฮเดิมเนี่ยเราก็พอใจแล้วแล้วก็น้ำหนักที่ปลายกลางปีหน้าหรือปลายปีหน้าจะเห็นแถวแถว 4,800 ถึง 5,000 ก็ยังให้น้ำหนัก ใกล้เคียงเดิมครับ
ค่ะ
เนื่องจากอะไรเนื่องจากสงครามการค้าเรายังเชื่อว่าทุกอย่างเหมือนเดิม แล้วก็ดูท่าทางจะไม่มีอะไรดีขึ้น ดังนั้นจึงยังเป็นปัจจัยบวกสำหรับทองคำในเรื่องของสงครามการค้าครับ
ค่ะ ปี 2569 ยังคงมองเป้าหมายที่ 4,800 เหรียญถึง 4,000 ถึง 5,000 เหรียญสหรัฐต่อทรอยออนซ์นะคะ
ใช่ครับถ้าเทียบเป็นทองไทยก็จะแถวแถวสักบาทละประมาณ
ค่ะ
75,000 หรืออะไรแถวๆนี้ครับ
ค่ะ ต้องมาดูอัตราแลกเปลี่ยนกันอีกทีนะคะ ปีหน้ายังคงมอง 75,000 ประมาณ 5,000 เหรียญ แต่ปีนี้โอกาสที่จะทำ all time high อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามอนิเตอร์ปัจจัยกันต่อเนื่องค่ะ ค่ะ วันนี้กราบขอบพระคุณคุณหมอกฤชรัตน์มากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ใช่ครับ ยินดีครับ สวัสดีครับ
คุณหมอกฤชรัตน์ หิรัณยศิริจากแม่ทองสุก MTS Gold นะคะ เบื้องต้นประเมินนะคะ ว่าโอกาสที่ทองคำจะทำจุดสูงสุดใหม่ หรือที่เรียกว่า all time high ในปี 2568 นี้ค่อนข้างจะยากแล้วล่ะค่ะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทองคำจะจบรอบขาขึ้นนะคะ ยังคงมองทองคำเป็นขาขึ้นรอบใหญ่ bullish ต่อเนื่อง ไปจนถึงปีหน้า 2569 นะคะ โดยประเมินเบื้องต้นอยู่ที่ประมาณ 5,000 เหรียญสหรัฐต่อทรอยออนซ์นะคะ ถ้าตีเป็นเงินบาทไทยจะอยู่ที่ประมาณ 75,000 บาท บวกลบบวกลบดูที่อัตราแลกเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งค่ะ แต่อย่างไรก็ตามทีนี้เนี่ยกลยุทธ์นะคะ อาจจะเป็นกลยุทธ์ในการย่อซื้อเข้าซื้อเมื่อจังหวะทองย่อน่าจะได้เปรียบมากกว่านะคะ ส่วนคนที่เล่น Gold Future หรือว่าใช้ leverage ในการ trading Gold Spot นะคะ อาจจะต้องบริหารพอร์ตกันให้เหมาะสม ส่วนนักลงทุนระยะยาวก็ยังสามารถทยอยสะสมทองคำได้ในจังหวะที่ทองปรับฐานย่อลงไปค่อนข้างแรง นี่คือกลยุทธ์ทั้งหมดนะคะของทองคำในช่วงนี้นั่นเองค่ะ มุมมองคุณหมอลองเวทน้ำหนักกันดูแล้วนะคะ บรรดาโบรกต่างชาติมีทั้งประเมินทองลง มีทั้งประเมินทองขึ้นในปีหน้า แต่พอมาถัวเฉลี่ยน้ำหนักกันแล้วคุณหมอยังมองว่าคนที่วิเคราะห์ให้ทองขึ้นมีมากกว่าคนที่วิเคราะห์ให้ทองลง และในมุมมองของคุณหมอเองก็มองว่ายังคงมีอีกหลากหลายปัจจัยที่จะทำให้ทองคำเป็นขาขึ้นต่อเนื่องโดยเฉพาะสงครามการค้า ที่ดูเหมือนว่าจะสงบแต่ยังคงมีผลกระทบในเชิงของตัวเลขเศรษฐกิจ จากการจัดเก็บแล้วก็ตั้งกำแพงภาษีที่มีอัตราที่สูงนั่นเองค่ะ นี่จะเป็นปัจจัยที่ทำให้ทองคำ bullish ต่อเนื่องไปจนถึงปีหน้าค่ะ